ตีนไหม
เจ็บ เจ็บเท้าแม่เนาะ
<laughs> หมดลิ้นคันเด้อ
หมดลิ้นคันด้วย
หมดลิ้นคันเด้อมันคันขาขึ้นไปมันคัน
มานี่มานี่มานี่ไปไหนน่ะ จะไปไหน
ไปไหนไปดูควาย ไป ไปดูนกไปเดินไปเลยเขาชอบเขาชอบเขาชอบปล่อยเขา เขาชอบเดินเดินธรรมชาติ เดินเล่นธรรมชาติ
ก็สั่นบ่เหนียว
เห็นบ่นกเห็นบ่ พี่หลาเห็นนกบ่ อืม พี่หลาเห็นนกบ่นี่ มวนเขาอยากย่างก็เห็นบ่
บัวบัวหัวยังบัว
ย่างแบบบ่สนใจไผเลย
เออ
เขาที่มาผ่าพ่อมึง
ไหนยี่ป่ะ
นี่ เอาน้ำลง
มันก็เป็นกันสิ
ฮะ
มันคือห่างเหร
น้ำมาท่านมา
อันนี้แม่นบ่นี่
อันนี้ของแม่ ไปฟังดูนะนานี่ฝีมือหนานะ อันนี้เขาเอาห่างๆเบิ่งว่าสิมาเองเหรอวะเขาถึงน้ำ
มานี่มานี่มานี่ ที่เผาย่างเห็ดปลา
โอ้ยหญ้าแม่สิปล่อยควายหน่อยมาซะบ่ฮะ
มันกินอันนี้แล้ว
ปล่อยควายหน่อยมาเล็บแหม
ไม่ใช่แล้วแม่คิดหัวอ่อมยาวสิ
บ่แม่สิ สงสารมันเนาะ ปลักฝังห่างๆเอามันย่างกินเล็มหญ้าจังซี่ ปล่อยมันเล็ม
นี่พาอบมาดูนานะครับ มาดูข้าวที่พ่อปลูก
<laughs>
ก็ อาจจะดูยังไม่สวยพอ
เดี๋ยวพอยังไม่มีน้ำ
รออีกสัก
โอ้ยมี
ไปใส่ไปใส่เลย มานี้มานี้
ยางคือหลายแต่ว่าเปิดช่วงนี้
มาเร็ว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  อาจารย์สั่นนะครับคลิปนี้ โทรศัพท์บ่มีการสั่นครับพ่อพี่น้อง
โอ้หมอนี่มักจังสีเอง เฮ้ยเฮ้ยมักจังสีเอง มักสนามหญ้า
โอ้ยเฮีย
เห็นหญ้าไหมลูกดูข้าวไหม
อะไร
ไป
ดูข้าวไหมข้าวหญ้านะ
ปีเช้า
นี่เหยียบเลยเข้าไปเหยียบข้าวเลย เหยียบได้ ไม่เป็นไร แต่มันเจ็บไหมเจ็บตีนไหม
เจ็บ เจ็บเท้าแม่เนาะ
<laughs> หมดลิ้นคันเด้อ
หมดลิ้นคันด้วย
หมดลิ้นคันเด้อมันคันขาขึ้นไปมันคัน ขา
มานี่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  ไปไหนอะ
โอ้
ฮะ
มันคันอีหลีตัวเราเอาขึ้นไปถ้าคุณลูก มันสิคันขานี่เขา
ไม่ย่างเดี๋ยวนี้แล้ว
มดกัดขาเด้อมดลิ้นกัดขาเห็นบ่มดลิ้นสิกัดขาพี่พี่
มานี่มานี่มานี่
มานี่มานี่มดลิ้นกัดขาแล้วนี่มานี่มานี่ขึ้นมาถ้าพี่มันคันขาพี่ พี่พี่พี่
มาเร็ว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 
มานี่มานี่
ไปไปไป
เดี๋ยวตกว่าใส่
หันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามาเอ้ เฮ้ ไปใส่ไปใส่มานี่มานี่มานี่ หืมอบ
ปุ่นกลมซบ
ไปใส่ปะเอ็นปะ
ไปหา ไปหาไผ
ไปหาผู้ใดไปป้าป้าป้าอย่างเดียว
นี่สิย่างนี่สิเห็นเคยเห็นบ่สิย่างนี่นี่อยากย่างนี่นี่ ไป ย่าง
ไปแล้วไปแล้ว
ฮึม
โทรศัพท์แมงบอมหน่วยดีวะ
ฮึม ฮึม ฮึม
อีกเครื่องหนึ่งก็
ฮึม
ชาร์จแบตอยู
แดด่ฮ้อนจักหน่อยให้มันหายหวัด
เกี่ยวไหนไหม ไม่เกี่ยว
ฮ้อนคนก็ฮ้อนเหงื่อก็แตก
เออเออยางสายเลยลูกพี่ มานี่มานี่ ยางเร็วแท้ ไปแล้วไปแล้ว ยางดุยดุยดุยผู้เดียว
ให้จะได้เขาผู้สิงสิแตกกอจอดกันใน
ยังบ่แตกกอดดิ
แม่ยันแม่ผักบุ้งมันหัดก้อนแม่
ผู้สิจ้างคนมาลกยางอยู่
มันสิลกได้จังไดลูกเอ้ยน้ำมากขึ้นเลยตัวผักบุ้ง
ไปแล้วครับ หมดกัด ไปไงเฮ้า เอายางดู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 เลย
ระวังเด้อขั้นขั้นขั้น คนนี้จะบอกบางอยู่
ตัวทับเป็นยังวะ เขียดเดี๋ยวบ่เครื่องนี้ไปถ่ายดุน เขียดให้เนาะ
ไปล้างขาออกเด้อ
สันแห้ง
ระวังหลุมเด้อนั่นหลุม
เบรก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 
ความก็หลุมหลุมหลุม หลุมหลุมมาเล่นน้ำบวกควายเหรอ
ยังแม่ ฮะ
ยัง
มันบอกอย่าง มันบอกอย่าง
ฮอน มาสิตามมาลูกมามา มาจ้าพี่มา ไปล้างขาปะ เห็นหอย หอยมันหลายโพดอยู่ค่ะมันเที่ยวถึงไม่ใช่ลี นี่เด้อ
มานี่มานี่
ตามพระท่าน เฮ้ยคุยเบื้องหน้าเลยเฮ้ยคุยเบื้องหน้าแล้วสองตัวนั่น
มานี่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 
เอาคุยเบื้องหน้ามาพี่ซิดไม่ย่านมันซิดมันสิกระเด็น
มานี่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  ยี่อะไรคุย นายหอยนายหอยนายหอย นายหอยบัวปะ อย่า บัวเอาไปเอาไปบัวบัวบัว ไม่เอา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  ไม่เอา
อันนี้น้ำปุ๋ยนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา ไปไหนอะ แน่แน่แน่ไปไหนน่ะเฮ้ย
พอสิตกใส่ป่ะพี่อะพี่
เอ้ยเนาะขี้ดื้อดี
โอ้ยไม่สิทิ่มโอ้ย
ไปแล้วเอาเอา
ดื้อบ่ไฟได้อพี่น้องเลย <laughs> ยิ้ม ลุมลุมลุม ลุม
ยังขำอยู่ แต่มีเจ็บบ้างนะลูกชาย
ลุมลุมลุม
เบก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 เย้ ขำอะไรเหรอเย่เย่บังเย่ ไปใส่นะลูกพี่
มาขวบลุมในบัดนี้ โอ้โอ้ขา
ไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่
หนึ่งสอง นั่นมาแล้ว
นี่ ข้าเฮียน
หมดหลายนะเสกซิหันหมดหลายแล้วแล้วขึ้นไปเลย
มันไปแล้วแม่ ไปไหนไปไหนมานี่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  มานี่เร็วมานี่เร็ว อุ้ยไก่ตีกัน หาใครอะ ไปหาน้องไปหาน้อง โอ๊บ โอ๊บโอ๊บ โอ๊บ มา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 
เตะบอล เตะบอลเป็นไหม เตะบอลเป็นไหมเตะดูสิ เอา
อ๊บ
เป็นไก่ตีกันละห้อง ป้าคือเอาถึง ห้อง
ยางสี่ห่อนั่นเนี่ย
เอาแต่ว่า มาแต่มาแต่ เป็นไก่บ่ เป็นไก่บ่ ไก่ ไก่ตีกัน
ปากแปะๆนี่ปากแปะๆใหญ่ใหญ่ อืมมันเยอะ มานี่มานี่บัว
กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่เห็นบ่ กุ๊กกุ๊กไก่ตีกัน ตีกันแล้วไก่เฮ้ยตีกัน
ไก่พูดเลยวะ
ไก่เสกบ่
อืมมันก็ไปตีกันนะสิ
โอ้ยอย่าไปไก่สังกะสีได้อลูกว่าถ้าพี่ มานี่มานี่
บอกเสไก่มันตีตายเลยนี่ แม่งไก่มันตีตายเหรอบ่นี่ แยก
ตัวนั้นมันยอมแล้วแต่ตัวนั้นมันไม่ยอม
แยกมาแน่ให้มันตาย
เช้า
ออกแล้วเนาะ
ฮะ
สงสารมันเลยนะ
ฮะมาพี่มาละ
ก็ออกไปใกล้แล้ว
เฮ้ย มันจะตายจริงนะพี่ได้
เฮ้ยเนาะใกล้ก็ได้
อากาศคือห่อนค่ะแก
เดี๋ยวไปแยกกันครับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์ครับการย่อ SOMCHAI ELE ครับ เฮ้ย
ครับบอล
ครับ
ครับบอล
บายบาย บายกันบายกันอืมตีบอลตีบอล
เตะบอล สะอาดบอลบอลก็ได้
ดูยังไงแม่
เตะ